กาแฟคัมภีร์ เราคัดสรรกาแฟอาราบิก้าเกรดพรีเมียม ผ่านกรรมวิธีจนได้กาแฟหอมกรุ่น และรสชาติอร่อย ให้คุณรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ดื่ม ผสานสารสกัดอีกกว่า สิบ ชนิด มารวมไว้ในกาแฟคัมภีร์ เพื่อคุณประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพ เช่น เห็ดหลินจือ โกจิเบอรี่ งาดำ แมกนีเซียม แอล-อาร์จินีน แอล-คาร์นิทีน และโปรไบโอติกชั้นดีอย่างอินูลิน ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างเต็มที่ เราใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล และใช้ครีมเทียมจากถั่วเหลือง ซึ่งปราศจากไขมันทรานส์ ลดอัตราการเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ กาแฟคัมภีร์ แก้วนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม